ครับสำหรับมุทราและอิริยาบถของพระพุทธรูปยืนอมราวดีนะครับ เอ่อพระพุทธรูปยืนอมราวดีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะยืนหรือว่านั่งก็ตามนะครับศิลปะอมราวดีค่อนข้างจะเบสิกนะครับคือคล้ายคลึงกับศิลปะมัทุรา อย่างที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วว่าศิลปะมัทุราเนี่ยมุทราที่สำคัญนะครับและได้นิยมความได้รับความนิยมสูงสุดก็คืออภัยมุทรานะครับอภัยมุทราอย่างนี้นะฮะ เออนะเออเดี๋ยวลืมบอกไปนิดหนึ่งว่าสาเหตุใดที่อภัยมุทราได้รับความสำคัญเพราะเป็นมุทราที่ เอ่อ คุ้มครองนะครับให้ความคุ้มครองกับผู้ศรัทธานะครับขออวยพรว่าขอให้ไม่มีภัยนะครับอภัยเนี่ยไม่ได้แปลว่า forgiveness นะครับแต่อภัยแปลว่าให้ความคุ้มครองว่าขอให้ไม่มีภัยอภัยคือไม่มีภัยนะครับนะด้วยเหตุนี้อภัยมุทราเนี่ยจึงได้รับความนิยมมากในสมัยที่สองเราสังเกตดูว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปะมัทุราศิลปะคันธาระและศิลปะอมราวดีพระพุทธรูปยืนล้วนแต่แสดงอภัยมุทราทั้งสิ้น ครับ นะแม้ว่าพระพระหัตถ์ของพระพุทธรูปสององค์นี้จะหักไปแล้วแต่ถ้าเกิดเราดูพระพุทธรูปในภาพสลักเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นอภัยมุทราแบบหันเฉียงนะครับคล้ายคลึงกับศิลปะมัทุรานะครับประทับยืนสมพังยืนตรงเหมือนกับอภัยเหมือนกับศิลปะมัทุราแต่ว่าพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยนะครับกลับยกขึ้นมานะครับและจับชายจีวรขนานกันนะครับซึ่งเป็นกระบวนการในศิลปะ อินเดียใต้นะครับแล้วก็ลังกานะครับนะแต่ตามขนานกันอย่างนี้นะครับนะ ประเด็นนี้เดี๋ยวจำเป็นที่จะต้องรอในสมัยหลังนะครับที่การจับชายจีวรเนี่ยจะมีอีกอีก มี variation ที่มากขึ้นนะครับนะฮะ สำหรับ พระพุทธรูปนั่งนะครับมุทราที่รับความนิยมสูงสุดก็ไม่ต่างกันคืออภัยมุทรานะครับในพระหัตถ์ขวาหันเฉียงนะครับส่วนพระหัตถ์ซ้ายนะครับสามารถที่จะวางไว้บนตักก็ได้นะครับนะหรือยกขึ้นจับชายจีวรก็ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะวางไว้ที่บนตักนะครับแต่ว่าเราก็เจอในบางเคสที่ยกขึ้นจับชายจีวรขนานกันเหมือนกับพระพุทธรูปประทับยืนนะครับ ถ้านั่งนะครับ ถ้านั่งเรามีถ้านั่งเอ่อขัดสมาธิราบนะครับซึ่งขัดสมาธิราบเนี่ยอาจจะเป็นขัดสมาธิราบแบบหลวมๆนะครับที่นิยมในศิลปะอมราวดีนะครับ นะก็คือนั่งแผ่ๆออกมาอย่างเงี้ยนะ อันนี้ครับที่ผมบอกไปว่าอภัยมุทราในพระหัตถ์ขวาส่วนพระหัตถ์ซ้ายจับชายจีวรยกขึ้นก็มีนะครับนะในขณะเดียวกันเองอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่าศิลปะอมราวดีนะครับเป็นศิลปะที่ นำเอาการนาคปรกการ นาคปรกนะครับมาเป็นบัลลังก์ให้พระพุทธรูปด้วยนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปจากในสมัยหลังก็คือในสมัยหลังอย่างเช่นศิลปะเขมรหรือศิลปะไทยเนี่ยพระนาคปกมักจะทำปางสมาธินะครับแต่ว่าในศิลปะอมราวดีนั้นกลับทำอภัยมุทรานะครับต้องเน้นย้ำว่าศิลปะอมราวดีเนี่ยนั่งขัดสมาธิราบแบบหลวมๆนะครับในขณะที่ศิลปะสมัยหลังที่ศิลปะลังกาหรือศิลปะนาคปัตตนำนั่งขัดสมาธิราบกระชับนะครับ